โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับตอนขึ้นอยู่ผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับ ข่าวนี้ดอยจะอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ patch ใหม่ของ RoV นะที่อัพเข้ามาวันที่ 23 เดือน 6 นะ จริงๆ patch นี้เป็น patch ที่อัพเข้ามาแล้วแล้วปรับไปแล้วนะครับของไทยด้วยนะฮะดอยมาดูดีกว่าว่ามันมีข้อมูลอะไรบ้างที่ทางไทยยังไม่ได้ประกาศออกมานะครับ ก็มันจะมีเรื่องของการปรับสมดุลฮีโร่นะครับ หลายๆตัวโดน buff หนักมากแรงมากนะครับ ดอยจะเอามาให้ดูกันนะฮะ ตัวแรกที่มีการปรับนะคือตัวของอลิสนะครับอลิสมีการปรับในเรื่องของ skill 1นะคืออลิสเนี่ยปกติ skill 1มันจะโยนแล้วจะค่อยๆย้อยถูกไหม skill โยนแล้วย้อย stun ของอลิสเนี่ยมันจะโยนแล้วไวขึ้นนะครับ เพราะว่าอันนี้คือเขาปรับเวลาในการโยน stun เนี่ยจาก 1.3 วิเป็น 1 วินะครับ ก็คือโยนได้ไวขึ้นนะครับทำให้อลิสเนี่ย stun ได้แม่นมากขึ้นง่ายมากขึ้นนะครับ ไม่ต้องรอหน่วงเวลาเป็นแบบ 1.3 วิอะไรขนาดนั้นเหลือวิเดียวก็จะ stun แม่นขึ้นนะครับประมาณนี้นะครับในส่วนของ ulti ของอลิสเนี่ยโดน nerf หนักระดับหนึ่งนะปกติเนี่ย ulti อลิสเนี่ยถ้าใช้โดนเนี่ยศัตรูจะโดน slow ต่อเนื่อง 2 วินะครับแต่เนี้ยถ้าใช้โดนเนี่ยศัตรู slow เพียง 0.5 วินะครับแต่ว่าอลิสมันเป็นวงใหญ่ๆไงถ้าศัตรูยังอยู่ในวงอยู่มันก็ยัง slow อยู่นะ เพราะงั้นมันช่วยในจังหวะที่ศัตรูแบบโดน slow แล้วศัตรูกระโดดออก หรือโดน slow ไปปลายแล้วศัตรูวิ่งออกอะไรเงี้ยมันก็ slow ได้แป๊บเดียวนะครับมันทำให้คนที่อยู่นอกวงเนี่ยไม่ได้อันตรายเหมือนตอนเมื่อก่อนเมื่อก่อนเนี่ยแค่ใช้วงโดนอ่ะก็ slow หนักมากนะ2วิคือนานนะครับอันนี้ปรับใหม่มาก็จะทำให้วง ulti อลิสเนี่ยมันจะน่ากลัวเฉพาะตอนอยู่ในวงนะคืออยู่นอกวงก็จะไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่ตัวต่อมาครับมีการ nerf ตัวของลาวิลนะให้มี damage ที่น้อยลงนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงต้นเกมหรือ late game นะจะมีตัวของ base damage ของ skill 1เนี่ยที่เบาลงนะครับเพราะงั้นก็จะยิงได้เบาลงนั่นเองประมาณ 50 หน่วย late game นะแล้วก็ประมาณ 25 หน่วยช่วงต้นเกมนะครับประมาณนี้ถือว่าลดลงมาระดับหนึ่งนะแต่อาจจะยังไม่ได้เยอะมากนะเพราะมันยิงหลายนัดต้องรอดูตัวเกมว่ามันเจ็บขนาดไหนสำหรับการ nerf ครั้งนี้นะเพราะลาวิลก็ถือเป็นตัวที่ meta สุดๆนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนาะแล้วก็อย่าเพิ่งลืมนะมี nerf เรื่องของความเร็วการวิ่งของตัวลาวิลด้วยในส่วน skill 2นะครับนี้มันอยู่ใน patch ที่แล้วนะครับประมาณนี้ต่อมาครับมาดูที่ตัวของวิฟกันบ้างวิฟเนี่ยมีการ buff นะครับ skill 1นะในช่วงต้นเกมแต่ nerf ในช่วง late game นะครับก็คือต้นเกมเนี่ยแรงขึ้นมาประมาณ 15 หน่วยนะครับ แล้วก็ช่วง late game เนี่ยเบาลงไปประมาณ 25 หน่วยนะครับ ก็คือ late game ยิงเบาลง แต่ต้นเกมเล่นง่ายมากขึ้นนะ ก็เป็นการปรับสมดุลนะทำให้ต้นเกมมันเก่งมากขึ้น ก็ต้องรอดูเหมือนกัน แต่ตัวนี้ก็ไม่ค่อยเป็นที่นิยมเท่าไหร่สำหรับวิปนะครับเอามาดูที่เอเลนดอร์กันบ้างนะ เอเลนดอร์นี่ meta นะครับ ล่าสุดเนี่ย patch ประมาณ 2 patch ที่แล้วเนี่ยมันเคยได้รับการ buff เรื่อง damage เวทไปถูกไหม damage passive เนี่ย อันนี้โดน nerf กลับมาแล้วนะครับ คือปกติ passive เด้งทีนึงจะทำ damage ได้ 160 นะครับ คูณ 12 ต่อเลเวลใช่ไหมแล้วก็คูณ 0.35 AD ถูกปะอันนี้ปรับใหม่นะครับ damage เนี่ยจะเหลือ 150 นะครับ บวก 8 ต่อเลเวลนะ ลดลงมาประมาณ 4 ต่อเลเวลเลย เยอะระดับหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ตัว scale Physical Attack เนี่ย หรือ scale AD เนี่ย ลดลงมา 0.05 นะ คือเบาลงในหลาย ๆ อย่างทั้งสเกลต่อเลเวล สเกลต่อ AD คือเบาลงหมดเลย base ก็ลดลงนะโดย passive ของเอนดอร์เนี่ยจะเบาลงระดับหนึ่งแล้วก็ทำให้ตัว damage โดยรวมของมันเนี่ยเบาลงนะครับประมาณนี้ ต่อมาครับมาดูที่ตัวของ Last กันบ้าง Last โดน nerf ในเรื่องของ skill 2นะครับไอ skill หมัดไฟของเขาเนี่ยในเรื่องของ damage เนี่ยช่วงต้นเกมไม่ค่อยมีปัญหามาก มันมา nerf ในช่วง late นะครับ late เนี่ย damage หายไป 50 หน่วยนะต่อหมัดนะครับแล้วก็ตัวของพลังเวทต่อไอ damage skill เนี่ยมันลดลงไป 0.1 นะหรือประมาณ 10%นะเยอะเหมือนกันนะครับจากเอาพลังเวทคูณ 1 กลายเป็นพลังเวทคูณแค่ 0.9 เนี่ยมันหายไปค่อนข้างเยอะนะก็ทำให้ damage ของหมัดไฟแรสเนี่ยเบาลงนะครับยังไม่พอนะครับ damage ก็ลดนะครับค่าเจาะเกราะเวทของแรสก็ลดด้วยนะครับลดไปอยู่ที่ประมาณ 50 หน่วยนะครับปกติเนี่ยช่วง late game เนี่ยเจาะเกราะได้ประมาณ 300 นะอันนี้เปลี่ยนใหม่เจาะได้เพียง 250 นะครับก็ทำให้แรสเนี่ยอาจจะต้องออกของเจาะเวทบ้างถ้าอยากจะเจาะแบบ 100% ได้นะเพราะว่าหมัดไฟมันไม่ได้ลดเกราะเยอะ 300เหมือนเมื่อก่อนแล้วประมาณนี้นะครับแต่ช่วงแรกๆยังเหมือนเดิมนะยัง 50 90 เหมือนเดิมนะใกล้ๆกับเดิมนะครับแต่ช่วง late game อาจจะเห็นผลชัดเจนมากนะฮะต่อมาครับตัวของคิวเลนครับโดน nerf เป็นเรื่องของ skill 2เล็กน้อยนะครับทำให้ skill 2เนี่ยไอ้ท่าพุ่งไปจิ้มหลังอะไรเนี่ยมัน slow ได้น้อยลงจาก 50% เหลือ 30% ครับก็ไม่ได้ปรับอะไรมากครับ nerf นิดหน่อยนะครับต่อมาครับมาดูที่ตัวของซิปกันบ้างนะครับซิปเนี่ยโดน nerf ครับในส่วนของ skill 2แล้วก็ส่วนของ ulti นะครับส่วนของ skill 2ของซิปเนี่ยมันจะมีจังหวะที่ซิปกำลังอ้าปากอมเพื่อนเนี่ยมันจะกัน damage 30% นะครับแล้วก็กัน CC ถูกไหมไอ้จังหวะเนี้ยมันจะโดน nerf ทำให้กัน damage ได้เพียง 20% นะครับแต่ก็ไม่ได้เห็นผลมากนะ แล้วก็ส่วนของ ulti เนี่ยเวลากลิ้งเนี่ยมันจะมีพอกลิ้งศัตรูจะเด้งและลอยขึ้นถูกไหมศัตรูจะวิ่งช้าลงนะครับประมาณ 3 วิแต่อันนี้เปลี่ยนใหม่เมื่อก่อนวิ่งช้าลง 50% นะครับเปลี่ยนใหม่เป็นวิ่งช้าลง 30% ก็ยังมองว่าตัวมันก็ยังเก่งอยู่ดีนะครับถึงแม้ว่าจะ nerf มาขนาดนี้เพราะยังไงมันก็ยังมีเรื่องของอมเพื่อนอมตะอะไรก็ว่าไปอมแล้วกลิ้งได้อะไรก็ว่าไปดอยมองว่าซิลยังเป็นตัวที่โกงอยู่ดีถึงแม้ว่าจะโดน nerf ตรงส่วนนี้มานะครับไม่ค่อยเห็นผลมากไปต่อครับลูอี้เนี่ยหลังจาก patch ที่แล้วเนี่ยเขาแก้ bug ทำให้ตัวลูอี้ไม่สามารถใช้ bug warp เพื่อนกลับบ้านได้นะครับนู่นนี่นั่นนะเขาจะมา buff damage ของลูอี้เพิ่มอีกนะครับให้ skill 1แรงขึ้นนะเมื่อเจอจังหวะแรกนะครับให้แรงขึ้นแล้วก็มีสเกลเวทที่มากขึ้นนะฮะจังหวะที่2ก็แรงขึ้นนะครับแล้วก็ cooldown เนี่ยลดลงมาประมาณเกือบ2วิเลยจาก 11 วินะครับเหลือ 9.5 วินะครับก็ต้องรอดูว่าการปรับครั้งนี้จะปรับทำให้ลูอี้น่าเล่นมากขึ้นแค่ไหนนะเพราะปกติลูอี้มันเบาเกินไปจริงๆนะฮะต่อมามาดูที่ลูกรักกันบ้างอย่างซาต้านะครับซาต้าเนี่ยได้รับการ buff ที่เยอะมากๆนะครับในรอบนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นบรรทัดเดียวที่ดูสั้นๆนะครับแต่ดอยแปลให้แล้วกันเนาะมันมีการเพิ่ม mechanic ใหม่ของซาต้าเข้ามานะครับปกติซาต้าเนี่ยเวลาบินขึ้นไปโฉบถูกไหมไอจังหวะที่3พอบินขึ้นไปแล้วเนี่ยมันจะปล่อยขนนกรัวๆถูกป่ะไอขนนกรัวๆเนี่ยของซาต้าเนี่ยเมื่อก่อนอ่ะมันล็อกเป้าก็คือถ้ามันยืนรวมๆกันมันจะยิงกระจายถูกไหมแล้วพอมันกระจายไม่พอมันก็ยังจะแบบแชร์ damage กันได้นะทำให้ ulti ของซาต้าเบาลงเวลาโดนหลายตัวนะครับแต่อันนี้การปรับใหม่ของเขาเนี่ยมันทำให้ขนนกแต่ละขนนกของซาต้าหลังจากบินขึ้นไปเนี่ยมันเป็น AOE นะครับคือพอพุ่งไปโดนตัวหนึ่งแล้วเนี่ยมันจะกระจายเป็นรัศมี 2.5 เมตรนะครับนะรัศมี 2.5 เมตร ก็คือเป็นวงกลมนะครับ 2.5 เมตร ถือว่าทำให้ซาต้าเนี่ยมันมีความสามารถในการทำ damage เป็น AOE ได้ด้วยนะในตอนบินขึ้นไปแล้วนะครับแบบถ้าใครยืนซ้อนๆกันเนี่ยก็จะรับ damage ขนนกเต็มๆเท่ากันนะถ้าสมมติว่าเขายืนแบบซ้อนๆกันไม่ได้แบบว่าแชร์ damage กันได้แล้ว ก็จะโดน damage ทั้งคู่นะครับประมาณนี้ ก็ทำให้ซาต้าเนี่ยกลบปัญหาเรื่องจุดอ่อนได้นะเวลาโดนศัตรูแบบยืนทับกันช่วยกันแชร์ damage เนี่ยก็จะแก้ปัญหานี้ได้นะประมาณนี้ถือว่าเป็นการ buff ที่เยอะมากของซาต้านะก็คือเวลา team fight ใหญ่ๆเนี่ยศัตรูยืนซ้อนๆกันเนี่ยบอกเลยว่า damage ulti ตอนปาขนนกเนี่ยจะแรงมากๆนะครับประมาณนี้ต่อมาครับมาดูที่ตัวของวีล่านะหลังจาก buff ไปแล้วเหมือนกับทางไต้หวันเนี่ยเขารู้แล้วว่ามันยังเก่งไม่พอก็ buff เพิ่มนะฮะ damage ท่าหนึ่งแรงขึ้นนะครับในช่วง late game นะแรงขึ้นมา50 หน่วย แล้วก็ในส่วนของสเกลเนี่ยเพิ่มมา 0.1 นะเยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็ skill 2เนี่ยปาได้ไวมากขึ้นนะครับก็เป็นการ buff ในตัวของวีร่าเพิ่มไปอีกนะครับต่อมาครับมาดูที่ตัวของซานิสกันบ้างนะครับซานิสเนี่ยมีการปรับในส่วนของท่าหนึ่งนะให้มีเรื่องของการวิ่งเร็วที่วิ่งเร็วมากขึ้นเป็น 2 วิแล้วก็การ slow ที่ slow มากขึ้นเป็น 2 วินะครับถือว่าเยอะเลยนะ0.5 วิเนี่ยวิ่งเร็วกับ slow เพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้ตัวของซานิสเล่นง่ายมากขึ้นนะครับตัวของคิวกรอสครับคิวกรอสได้รับการ buff ในเรื่องของ skill 1เนี่ยเมื่อก่อนมันให้ slow 60% แล้วโดน nerf เหลือ 30% ถูกไหมอันนี้ปรับใหม่มานะฮะ skill 1ของคิวกรอสเนี่ย slow ได้นานขึ้นจาก 1.5 วินะกลายเป็น 2.5 วิเพิ่มมาวิหนึ่งนะ slow ถือว่านานเหมือนกันนะทำให้คิวกรอสน่าจะมีเวลาในการหวดศัตรูเพิ่มขึ้นนะครับก็ถือว่าเป็นการ buff ที่ดีนะของคิวกอสเอนโซครับเอนโซโดน nerf ในเรื่องของความเร็วในการวิ่งนะลงไป 10 หน่วยนะครับก็ทำให้การเข้า gank หรือการวิ่งหนีอะไรยากขึ้นนิดหน่อยนะแต่ว่าก็ยังพอเล่นได้นะสำหรับวิ่ง 370 นะสำหรับตัวตีไกลนะฮะต่อมาครับมาดูตัวของดีแลกกันบ้างดีแลกโดน nerf ในเรื่องของ skill 1นะให้มีการ stun เนี่ยที่น้อยลงนะปกติมันจะ stun แบบ 0.8 วินะเวลาปาท่าหนึ่งอัดใกล้ๆเนี่ยบอกเลยว่ายืนกึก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 นะครับอันนี้ปรับใหม่เนี่ยก็จะเป็น stun เหลือจากเพียง 0.8 เหลือ 0.6 นะครับ ก็ทำให้ดีแลกเนี่ยมี CC ที่น้อยลงระยะใกล้นะครับประมาณนี้ ก็จะหมดไปแล้วนะสำหรับการปรับสมดุลฮีโร่ในวันนี้เนาะ ดอยก็อัปเดตข่าวสารให้ฟังว่ามีอะไรปรับกันไปบ้างเนาะ ถ้าให้สรุปแบบสั้นๆนะ ก็จะมีอลิสโดนปรับสมดุลนะครับ ลาวิลโดน nerf วิปโดน buff นะครับไอเอนดอร์โดน nerf และโดน nerf นะครับคิวเลนโดน nerf ซิปโดน nerf นะครับ แล้วก็ลูอี้ก็โดน buff นะครับซาต้า buff นะครับวิล่า buff นะครับซานิส buff คิวกอด buff เอนโซ nerf นะครับ แล้วก็ดาซี่ได้รับการ nerf นะครับ โอเค ประมาณนี้คร่าวๆนะครับ ก็มาอัปเดตข่าวสารให้ฟังเนาะครับการเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยจะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะ ส่วนจะมีคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากตามด้วยครับ วันนี้ผมก็สวัสดีครับ แล้วเจอกัน